ค่ำวันพฤหัสบดีที่เงียบสงบวันหนึ่ง โลกเหมือนจะสงบลงในเสียงฮัมแผ่วเบาค่ำคืนแบบที่คุณเริ่มพับผ้าไม่ใช่ เพราะมันจำเป็นต้องทำแต่เพราะมันทำให้มือมีอะไรทำขณะที่ความคิดล่องลอยฉันนั่งขัดสมาธิบนพรมในห้องนั่งเล่นล้อมรอบด้วยกองเสื้อยืด และผ้าขนหนูที่พับเรียบร้อยทีวี เปิดเบาๆเป็นสารคดีธรรมชาติที่ฉันไม่ได้ดูจริงจังโรเบิร์ตสามีของฉันไม่อยู่บ้านอีกแล้วอีกหนึ่งโปรเจกต์นอกสถานที่เขาบอกอีกหนึ่งสถานที่ห่างไกลอีกหนึ่งเบอร์ที่ไม่ระบุอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ยาวนานที่ฉันอยู่คนเดียวในบ้านนี้แต่ก่อนฉันเคยรู้สึกถึงความเหงาในช่วงที่เขาไม่อยู่ตอนนี้ ห้องมีเพียงความเงียบเงียบที่คาดเดาได้เงียบที่สะอาดตา ฉันเหลือบมองนาฬิกา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีแดเนียลยังไม่ลงมาเขาอายุสิบเจ็ดปีเป็นนักเรียนมัธยมปลายอยู่ในช่วงรอยต่อระหว่างความเป็นเด็กและผู้ใหญ่ติดอยู่ในหมอกของฮอร์โมนการบ้านและหูฟังเราไม่ค่อยคุยกันมากนักในช่วงนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เขาจะวิ่งกลับจากโรงเรียนพูดตื่นเต้นไม่หยุดเกี่ยวกับวันของเขาตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นแค่ใช่โอเค และผมไม่หิว ขณะที่ฉันวางเสื้อตัวสุดท้ายลงในตะกร้าเสียงฝีเท้าเบาๆดังลงจากบันไดฉันเงยหน้าขึ้นเห็นแดเนียลยืนลังเลอยู่ที่ขอบโถงทางเดินฮูดดี้คลุมหน้ามือล้วงลึกในกระเป๋าเขาดูไม่แน่ใจดูไม่สบายใจสวัสดีลูกฉันพูดพลางตบเบาะข้างๆทุกอย่างโอเคไหมเขาไม่ได้นั่งลงทันทีแค่ยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วค่อยๆเดินมาทรุดตัวลงข้างฉันไม่ใกล้เกินไปเขาจ้องมือตัวเองเหมือนมันจะมีคำตอบที่เขาไม่มีแม่เขาพูดเสียงแทบเป็นกระซิบเราคุยกันได้ไหม หัวใจฉันเต้นแรงเสียงนั้นเสียงเด็กน้อยที่หวาดกลัวที่ฉันไม่ได้ยินมานานหลายปีฉันหันไปหาเขาเต็มตัวให้ความสนใจเขาทั้งหมดแน่นอนลูกมีอะไรในใจหรือเปล่าเขาลังเลแล้วเงยหน้าขึ้นมองฉันด้วยดวงตาที่เหมือนพ่อของเขาจนแทบเจ็บปวดผมว่าผมว่ามีอะไรผิดปกติกับผม ท้องของฉันบีบแน่นหมายความว่ายังไงแดเนียลขยับตัวดึงแขนเสื้อเพื่อนผู้ชายที่โรงเรียนพวกเขาคุยกันเรื่องผู้หญิงว่าใครสวยใครที่พวกเขาอยากจะคบด้วยแต่ผมผมไม่รู้สึกอะไรเลยผมพยายามแล้วจริงๆแต่ผมไม่รู้สึกอะไรฉันไม่พูดปล่อยให้ความเงียบโอบกอดคำพูดของเขาถ้าผมเสียหลักเขาถาม ไม่ลูกฉันพูดเบาๆวางมือบนเข่าของเขาลูกไม่ได้เสียเขาพยักหน้าช้าๆกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากบางทีผมอาจจะเป็นเกย์แต่บางทีอาจจะไม่ใช่ด้วยซ้ำบางทีผมอาจจะเป็นไม่มีอะไรเลยความเจ็บปวดในน้ำเสียงของเขากระแทกใจฉันฉันประคองใบหน้าของเขาด้วยสองมือจับจ้องสายตาเขาแดเนียลลูกไม่ใช่ไม่มีอะไรลูกคือทุกอย่างสำหรับแม่ และไม่ว่ามันจะเป็นอะไรไม่ว่าลูกกำลังค้นพบอะไรมันไม่เปลี่ยนสิ่งนั้น เขากระพริบตากลั้นน้ำตาแต่ถ้ามันไม่เคยเปลี่ยนถ้าผมไม่เคยรู้สึกเหมือนที่คนอื่นรู้สึกมันก็ไม่เป็นไรฉันกระซิบความรักมีหลายรูปแบบบางคนเจอมันช้าบางคนเจอมันต่างออกไปลูกสมบูรณ์ในแบบที่ลูกเป็นอยู่ตอนนี้เขาเอนตัวมาพิงไหล่ฉันและเรานั่งอยู่นานแค่หายใจแค่มีตัวตน ในที่สุดเขาก็หลับไปในห้องของเขาฉันนอนตื่นอยู่บนเตียงจ้องเพดานคำพูดของเขาถ้าผมเป็นไม่มีอะไรดังก้องในหัวคืนนั้นไอเดียเริ่มก่อตัวไม่ใช่แผนแน่นอนแต่เป็นอะไรที่ใกล้เคียงความหวังถ้าเขาจะได้เห็นใครสักคนที่มีความมั่นใจคนที่เขารักเป็นตัวเองอย่างไม่ต้องขอโทษบางทีมันอาจช่วยให้เขากล้าขึ้นเช้าวันต่อมาฉันตื่นเช้ากว่าปกติไม่ใช่เพื่อทำงานหรือทำธุระแต่เพื่อเป็นคนที่ฉันไม่ได้เห็นมานานฉันม้วนผมใส่ชุดสีน้ำเงินเข้มชุดที่ฉันไม่ได้ใส่ตั้งแต่ก่อนที่โรเบิร์ตจะไปทำงานครั้งที่สามใส่ส้นสูงที่ยังจำวิธี ส่งเสียงกระทบพื้นในโถงทางเดินได้เมื่อแดเนียลลงมาเขาชะงักมองฉันเหมือนเห็นคนแปลกหน้าแล้วเขากระซิบอะไรที่ทำให้ฉันหนาวสถานแม่แม่ดูเหมือนผู้หญิงในรูปของพ่อ ฉันยืนนิ่งมือหนึ่งกำกาแฟร้อนอีกมือลอยอยู่ใกล้ขอบเคาน์เตอร์ครัวคำพูดของแดเนียลแขวนอยู่ในอากาศค้างเหมือนโน้ตสุดท้ายของเพลงที่ไม่ยอมจางหายผู้หญิงในรูปของพ่อรูปอะไรฉันถามเสียงคงที่แม้ความตื่นตระหนกจะเริ่มแทงใต้ผิวหนัง แดเนียลกระพริบตาดูเหมือนรู้ตัวว่าพูดอะไรออกไปขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจผมแค่ผมเจอบางอย่างเขาขยับตัวอย่างอึดอัดถูหลังคอฉันรู้ว่าเขาไม่แน่ใจว่าพูดมากเกินไปหรือเปล่าอยู่ไหนฉันถามในสำนักงานของพ่อลิ้นชักบนสุดผมไม่ได้สอดรู้สอดเห็นนะผมแค่หาปากกาแต่มีรูปนี้ไม่มีชื่อหรืออะไรแค่รูปผู้หญิงยืนหน้าคาเฟ่ที่ไหนสักแห่งและเธอดูเขามองฉันเหมือนแม่ตอนนี้เลย ฉันไม่ตอบทันทีชีพจรเริ่มเต้นดังในหูโรเบิร์ตและฉันแต่งงานกันมาสิบแปดปีฉันเคยเห็นทุกอัลบั้มรูปทุกโฟลเดอร์ทริปพักร้อนทุกความทรงจำดิจิทัลหรืออย่างน้อยฉันก็คิดอย่างนั้นแต่ฉันไม่เคยเห็นรูปนี้ให้แม่ดูหน่อยได้ไหมฉันถามเงียบๆแดเนียลลังเลแล้วพยักหน้าไม่กี่นาทีต่อมาฉันยืนอยู่หน้าประตูสำนักงานของโรเบิร์ตห้องที่แสงสลัวตกแต่งเรียบง่ายและมีความเป็นส่วนตัวในแบบที่ตอนนี้รู้สึกว่าเจตนาแดเนียลคุกเข่าข้างตู้เอกสารล่างดึงลิ้นชักออกด้วยเสียงโลหะนี่เขายื่นซองสีขาวให้ฉันข้างในเป็นรูปขนาด สี่ เอ็กซ์ หก ผิวด้านขอบเริ่มสึก และในนั้นมีผู้หญิงรูปร่างเพรียวยืนบนถนนหินกรวดผมม้วนอ่อนๆรอบไหล่เธอใส่ชุดสีน้ำเงินเข้มชุดของฉันเธอพิงกรอบประตูคาเฟ่เล็กๆที่มีตัวอักษรฝรั่งเศสบนกันสาดและยิ้มไม่ใช่ยิ้มให้กล้องแต่ยิ้มให้ชายที่อยู่หลังกะ ล้อมไม่มีคำบรรยายไม่มีวันที่แต่ฉันรู้จักรอยยิ้มนั้นรอยยิ้มที่ฉันเคยมีเมื่อโรเบิร์ตมองฉันเหมือนฉันเป็นผู้หญิงคนเดียวในห้องและเขาเคยทำแบบนั้นจนกว่าทริปจะยาวนานขึ้นจนกว่าความเงียบจะหนักหน่วงขึ้นจนกว่าฉันจะลืมความรู้สึกของการถูกมอง ลูกคิดอะไรอยู่แดเนียลถามเบาๆฉันบอกความจริงเขาไม่ได้ยังไม่ได้ฉันพับรูปใส่กลับในซองและยื่นให้เขาขอบคุณที่ให้แม่ดูเขาดูเหมือนอยากพูดอะไรต่อแต่เขาไม่ผลักดันเขาแค่พยักหน้าและถอยออกไปปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวในสำนักงาน คืนนั้นฉันรอจนแดเนียลหลับก่อนจะย้อนกลับไปที่สำนักงานฉันดึงลิ้นชักออกอีกครั้งคราวนี้ค้นอย่างตั้งใจใบเสร็จแฟลชไดรฟ์โบรชัวร์สองสามใบแต่ซ่อนอยู่หลังกองซองจดหมายคือสมุดบันทึกหนังบางๆข้างในมีชื่อเมืองวันที่บางหน้าเหมือนตารางเดินทางบางหน้าเหมือนบันทึกที่คลุมเครือแต่หน้ากระดาษหนึ่งทำให้ฉันชะงักปารีสคาเฟ่ลูนเธอดูเปล่งปลั่งไม่มีการติดต่อตั้งแต่นั้นปลอดภัยกว่าแบบนี้ลมหายใจฉันติดขัดปลอดภัยกว่าแบบนี้เธอคือใครเป็นฉันหรือเป็นคนอื่น ทันใดนั้นขอบเขตของชีวิตฉันไม่รู้สึกมั่นคงอีกต่อไปมันเหมือนเป็นเพียงเส้นบางๆบนแผนที่ที่ฉันไม่เคยวาดจริงๆฉันนั่งบนพื้นสำนักงานของโรเบิร์ตเกือบชั่วโมงรูปในมือหนึ่งสมุดบันทึกในอีกมือผู้หญิงในรูปอาจเป็นฉันแต่ไม่ใช่หรือบางทีเธอคือคนที่ฉันเคยเป็นเมื่อนานมาแล้วก่อนที่บทบาทและกิจวัตรจะทำให้ทุกอย่างกลายเป็นสีเทา และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ฉันแตกสลายไม่ใช่ความเป็นไปได้ของการนอกใจไม่ใช่ความลับแต่เป็นความคิดที่ว่าฉันหลงอยู่ในบทบาทภรรยาและแม่จนสามีของฉันต้องออกไปตามหาคนที่สดใสกว่าคนที่ฉันเคยเป็นฉันกำลังเก็บทุกอย่างกลับเข้าลิ้นชักพยายามขจัดความเจ็บปวดจากอกเมื่อได้ยินเสียงแดเนียลจากด้านหลังแม่ไม่ควรเห็นสิ่งนั้น ฉันหันกลับไปตกใจใบหน้าของเขาไร้อารมณ์สงบเกินไปลูกพูดถึงอะไรฉันถามลุกขึ้นยืนแดเนียลก้าวเข้ามาในห้องช้าๆเงายืดยาวรอบตัวเขาแล้วเขาพูดรูปนั้นไม่ใช่ของพ่อมันเป็นของผมแม่ไม่ควรเห็นมัน คำพูดนั้นเหมือนน้ำเย็นสาดลงหลังฉันหันช้าๆราวกับเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าแดเนียลยืนที่ประตูแขนให้ข้างลำตัวแสงในโถงทางเดินทำให้ครึ่งหน้าเขาอยู่ในเงาท่าทางของเขาทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจไม่ใช่ความกลัวไม่ใช่ความรู้สึกผิดแต่เป็นอะไรที่เงียบกว่านั้นการยอมจำนนฉันพยายามทำให้เสียงมั่นคงแดเนียลลูกหมายถึงอะไรว่ารูปนั้นเป็นของลูก เขาไม่สะดุ้งผมเจอมันเมื่อปีที่แล้วในฮาร์ดไดรฟ์เก่าของพ่อเขาเดินเข้ามาในห้องไม่มองลิ้นชักไม่แม้แต่เหลือบมองรูปที่ยังอยู่ในมือฉันมันอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อการปรับเทียบมีรูปหลายสิบรูปโน้ตและเธอผู้หญิงคนนั้นฉันกำรูปแน่นขึ้นแล้วลูกเก็บมันไว้ตลอดเวลา เขาพยักหน้าตอนแรกผมคิดว่าเธอเป็นแค่คนที่พ่อทำงานด้วยเพื่อนร่วมงานเก่าแต่แล้วผมสังเกตบางอย่างเวลาที่บันทึกไว้รูปเหล่านั้นลงวันที่ก่อนที่ผมจะเกิดแต่ผู้หญิงคนนั้นเธอดูเหมือนแม่ทุกประการไม่ใช่แค่คล้ายแต่เหมือนแปะ ฉันอยากพูดแต่คอแห้งผากความเงียบยาวขณะที่แดเนียลเดินผ่านฉันไปนั่งบนเก้าอี้โต๊ะของโรเบิร์ตหมุนเก้าอี้เล็กน้อยก่อนหยุดด้วยส้นเท้าแต่พื้นผมปริ้นรูปนั้นเพราะผมต้องมองมันเพื่อเตือนตัวเองว่าผมไม่ได้บ้า บ้าเรื่องอะไรฉันถามเสียงแทบเป็นกระซิบ เขาก้มตัวไปข้างหน้ามือประสานกันว่ามีบางอย่างเกี่ยวกับผมที่มันไม่ลงตัวและพ่อก็เช่นกันฉันมองหน้าเขารูปทรงจมูกโค้งของขากรรไกรดวงตาที่เหมือนโรเบิร์ตใช่แต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจฉันเคยแน่ใจหรือเปล่าเสียงของแดเนียลเงียบลงมีบางอย่างที่แม่ไม่รู้แม่สิ่งที่ผมกลัวจะบอกมานาน ฉันก้าวเข้าใกล้อากาศรอบตัวเราหนักอึ้งนั้นก็บอกมา เขาสูดหายใจลึกผมไม่ฝันเหมือนคนอื่นไม่ใช่ในแง่เปรียบเปรยแต่ตามตัวอักษรผมไม่มีฝันที่เป็นของผม ฉันกระพริบตาหมายความว่าไงไม่ใช่ของลูก สายตาเขาจ้องฉันไม่วอกแวกตั้งแต่เด็กผมมีภาพแวบๆความทรงจำของสถานที่ที่ผมไม่เคยไปของบทสนทนาที่ผมไม่เคยมีแต่พวกมันชัดเจนจริงเหมือนผมเคยใช้ชีวิตนั้นฉันรู้สึกหนาวสั่นที่แขนผมไม่ได้บอกแม่เพราะคิดว่ามันอาจเป็นบาดแผลหรือความเครียดแต่แล้วผมเริ่มจดมาลงชื่อเหตุการณ์วันที่ผมตรวจสอบทางออนไลน์ในเอกสารเก่าบันทึกมหาวิทยาลัยบางอย่างมันจริงแม่สถานที่จริงคนจริงจากหลายสิบปีก่อนบางอย่างจากก่อนที่ผมจะเกิด เขาลุกขึ้นและทันใดนั้นเขาดูแก่กว่าสิบเจ็ดปีในล้าแตกสลายฝันหนึ่งเกิดซ้ำๆคาเฟ่ในปารีสผู้หญิงในชุดสีน้ำเงินเข้มผมม้วนเธอมักจะหันมามองผมขณะที่ผมยกกล้องและผมรู้สึกเจ็บในอกทุกครั้งเหมือนผมกำลังสูญเสียเธอแม้ว่าจะอยู่ด้วยกัน นิ้วของฉันเริ่มสั่นฉันวางรูปลงบนโต๊ะราวกับมันจะเผาไหม้ผมไม่เข้าใจมันแดเนียลพูดต่อจนกระทั่งวันที่แม่ใส่ชุดนั้นทรงผมนั้นลิปสติกนั้นแม่เดินเข้าครัวและชั่วขณะหนึ่งผมสาบานได้ว่าไม่ได้เห็นแม่ผมเห็นเธอ เขาก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆระมัดระวังผมคิดว่าผมเคยใช้ชีวิตมาก่อนหรือมีใครบางคนใช้ชีวิตผ่านผมผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ผมคิดว่าผมเคยเป็นคนอื่นและผมคิดว่าเธอเขาชี้ไปที่รูปคือทุกอย่างสำหรับผม ห้องเงียบลงมีเพียงเสียงฮัมของตู้เย็นที่ดังขึ้นในระยะไกลแล้วตอนนี้ลูกคิดยังไงฉันถามเสียงแตกพร่า เขามองตรงมาที่ฉันผมคิดว่าเธอคือแม่ คำพูดนั้นทำลายบางอย่างในตัวฉันไม่ใช่จากความกลัวแต่จากอะไรที่แปลกกว่านั้นความคุ้นเคยเพราะฉันก็ฝันเช่นกันไม่ชัดเจนแต่เป็นเงาเสียงกระซิบใบหน้าที่ฉันตั้งชื่อไม่ได้ที่ทำให้ฉันตื่นมาพร้อมหัวใจเต้นแรงอาการเดจาวูที่ทำให้ฉันวิงเวียนกลิ่นเอสเปรสโซ่ที่บางครั้งทำให้น้ำตาไหลโดยไม่มีเหตุผลฉันฝังมันไว้คิดว่าเป็นความเครียดความโศกเศร้าความเหนื่อยล้าแต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจ ผมไม่รู้ว่านี่หมายถึงอะไรแดเนียลพูดเสียงนุ่มนวลขึ้นผมแค่รู้ว่าต้องบอกแม่เพราะไม่ว่ามันจะเป็นอะไรมันไม่ใช่ไม่มีอะไร ฉันเอื้อมมือไปสัมผัสใบหน้าของเขานิ้วโป้งลูบแก้มเขาไม่สะดุ้งลูกไม่ใช่ไม่มีอะไรฉันกระซิบคำพูดนั้นสะท้อนจากบทสนทนาของเราเมื่อวันก่อนและสิ่งนี้ก็เช่นกันดวงตาเขาวาววับแต่เขาไม่ร้องไห้เขาแค่พยักหน้าเรายืนอยู่นานไม่พูดอะไรอยู่ในสายใยแปลกประหลาดของเวลาความทรงจำและสายเลือด และประตูหน้าบ้านก็คลิกเปิดเราทั้งคู่หันไปอย่างรวดเร็วเสียงฝีเท้าที่คุ้นเคยหนักหน่วงโรเบิร์ตกลับมาก่อนกำหนดสองวันแดเนียลถอยกลับเข้าไปในเงามืดขณะที่ฉันสัญชาตญาณหยิบรูปขึ้นอีกครั้ง และซ่อนไว้หลังๆโรเบิร์ตเดินเข้ามาในโถงทางเดินถือกระเป๋าเดินทางเนคไทคลายออกหน้าตาดูเหนื่อยแบบสบายๆเขายิ้มเมื่อเห็นฉันคุณดูเปล่งปลั่งเขาพูดสายตากวาดไปที่ชุดของฉันทำอะไรกับผมหรือเปล่า ก่อนที่ฉันจะตอบสายตาเขากวาดผ่านฉันไปล็อกที่แดเนียลแวบหนึ่งความรู้สึกบางอย่างรับรู้ความกลัวความรู้สึกผิดอะไรก็ตามมันอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็หายไปโรเบิร์ตยิ้มสวัสดีลูกยังไม่นอนดึกเชียว แดเนียลไม่ตอบแค่จ้องและเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีฉันตระหนักว่าฉันไม่รู้จักผู้ชายที่ฉันแต่งงานด้วย